ไม้ละ10 บาทค่ะ
มาเลย10 บาท
ถ้าไข่เจียว 25 บาทค่ะ
ครับ ไข่มดคืนเนาะอันนี้เนาะเขาเล่นกัน6 ทุ่มแล้วเลิกครับ
เดี๋ยวขายถึง6 ทุ่มเลยค่ะ
ครับร่ำรวยนะครับร่ำรวยมากินครับค่ะถูกๆครับสวัสดีครับ ในถนน เพชรนีแล้วครับ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มาพาลูกหลานไปเที่ยว
ใช่ครับพามาเล่นครับ
โอเค โอเคครับโอ้
โอ้ย
ของแท้ของแท้ เป็นไงเป็นไงโอ้ปืนอวกาศด้วยปืนอวกาศด้วย โอ้โหของแท้ของแท้ คนบ้านไหนคนบ้านไหนเนี่ยคนบ้านไหน คนสวยบ้านไหนเนี่ยคนสวยบ้านไหน คนโคราชอีกแก ยิงใส่ตาเลยเว้ย วัยรุ่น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  วัยรุ่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายแล้วครับถ่ายอีกครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาจากไหนกันครับมาจากบ้านไหนเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ปราสาทอยู่แถวไหนปราสาทไกลไป โอ้ยอย่ายิงถูกเป้านะ โอเคบ๊ายบายรูปล้อ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีป้าแป้งป้าแป้งหน่อยครับป้าแป้งหน่อยป้าแป้งหน่อย นี่ ไปดูในเพจนะครับ ครับผมเข้าปาก เป็นไงไหวไหม โอ้มาขายไกล เป็นไงครับสบายดี
ค่ะสบายดีค่ะ
มา อ๋อ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ขอบ ครับขอบคุณครับโอ้เช่นกันนะครับ ผมไม่มีหน้ามาสาดดอก ถือแต่โทรศัพท์ขอบคุณนะครับร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับพาลูกมาเที่ยว
บสวัสดีครับผม
พาลูกมาเที่ยว
ครับผม
<laughs> โชคดีร่ำรวยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
โชคดีร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ action หน่อยครับ action หน่อยนี่ของแท้ของแท้ของแท้โนนสูงครับ
ครับของแท้ครับของแท้
ของแท้ ของแท้ไหมของแท้ ไปกันสูงครับโอเคครับ ของแท้ของแท้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ ยืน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 สวัสดีสวัสดีอ้าวยืนหนึ่ง เต็มถนน วิดีโอภาพนิ่งด้วยนะ1 2 3 1 2